ดิฉันนฤมล ลาวัลย์ตระกูลค่ะโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเทคนิคการพูดคุยกับลูกวัยรุ่น การเข้าไปทำงานในโรงเรียนในสถานศึกษาที่มีวัยรุ่นเนี่ย เป็นการเข้าไปที่ค่อนข้างจะยากนะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ยนะคะอยู่ดีๆเราเขียนโครงการแล้วก็หิ้วเข้าไปบอกว่าหนูอยากทำเรื่องนี้เรื่องนี้เพราะหนูมีสื่อที่ดีมากนะคะ อยากจะนำเสนออาจารย์นะคะแล้ว อยากให้นักเรียนได้รู้ได้ฟังอยากให้อาจารย์ได้ทราบได้รู้ ยากค่ะเพราะเขาจะ บอกว่าโรงเรียนเราไม่มีปัญหา ใครบอกว่าโรงเรียนเรามีปัญหาตรงนี้เราจะเดินเข้าไปยากเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือ ต้องรอให้เขาต้องการเรานะคะ แล้วเราค่อยเดินเข้าไปตรงจังหวะนั้นจะดีมากดิฉันก็ได้มีโอกาสได้รับเคสหนึ่งนะคะซึ่งเป็น โรงเรียนเอกชนนะคะ พานักเรียนวัยรุ่น 17 ปี ซึ่งตอนนั้นนะคะได้ทำงานกับอาจารย์แม่สุพินนะคะก็จะเป็นเรื่องของซุยไซด์นะคะ ตัวเลขของ วัยที่ฆ่าอายุช่วงอายุที่ฆ่าตัวตายอันดับหนึ่งก็คือ วัยทำงานนะซึ่งอยู่ในโรงงานซึ่งหาดใหญ่สงขลาเนี่ยโรงงานเยอะนะคะฆ่าตัวตายอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในโรงเรียนทั้งหลายโดยเฉพาะโรงเรียนอาชีวศึกษาแล้วก็โรงเรียนสามัญนะคะอีกจำนวนหนึ่งนะเป็นกลุ่มวัยที่ ฆ่าตัวตายถัดมาและเคสที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเคสที่ วัย 17 ปีคุณครูโรงเรียนเอกชนพามานะคะตั้งครรภ์ ไม่พอนะคะ ตั้งครรภ์ได้7 เดือนนะคะ อาจารย์บอกว่า เด็กเนี่ยกรีดร้องในโรงเรียนแล้วก็บอกว่าจะฆ่าตัวตายนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้ถึงจะเข้ามือมาที่ ดิฉันตอนนั้นเนื่องจากยังไม่มีจิตแพทย์ค่ะอาจารย์ก็เลย ถูกเรียกตัวให้ไปดูแลนะคะ OSCC เรียกนะคะ นรีแพทย์เรียกพ่อบอกว่าคุณแม่เนี่ยและลูกเนี่ย เมื่อครูพามานะแม่ก็เพิ่งทราบในขณะนั้นนะคะว่าลูกตั้งครรภ์เพราะว่าอยู่ด้วยกันนี่ไม่รู้เลย คุณครูพามาเนี่ยบอกว่า เอาพูดอย่างใช้อารมณ์นะคะดิฉันต้องพาไปในห้อง OSCC ซึ่งต้องเก็บเสียงแล้วก็ต้องคุยอย่างเข้าใจนะคะแล้วก็ให้อาจารย์พูดนิดหน่อยแยกเด็กนะคะแล้วก็ ลองเดาสิคะว่าระหว่างอาจารย์บอกว่าไอ้ตัวนี้ตัวทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงนะคะแล้วก็เด็กกรีดร้องเด็กก็ทั้งแม่ก็กรีดร้องแล้วเด็กก็ร้องไห้พูดไม่ออกนะคะร้องไห้ตลอด ไม่รู้จะหันไปพูดกับใครนะคะมองหน้าเราก็เหมือนเรา เหมือนเป็นแม่เป็นครูหรือเป็นอะไรที่ เขาจะต้องถูกจัดการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะนั้นเพราะมองหน้าเราอย่างไม่ไว้ใจนะคะตอนนั้นควรจะแยกเด็กไหมคะ แยกค่ะแยกเด็กไปไว้ใน OSCC ซึ่งจะมีห้องลับอีกห้องหนึ่งเข้าไปให้นักสังคมสงเคราะห์ช่วยดูแลแล้วพูดสั้นๆนะคะบรีฟสั้นๆกับครูบอกว่า ดิฉันฟังอาจารย์นิดนึงนะคะอาจารย์พูดให้สั้นที่สุดดิฉันจะไปดูแลน้องนะคะเพราะว่าเด็ก บอกว่าคือตอนนั้นที่พามาเนี่ยเด็กจะกระโดดตึก พูดกับแม่ กับผู้ปกครองเนี่ยกับแม่กับคุณครูแค่2 นาทีนะคะแล้วดิฉันก็ขออนุญาตไปดูเด็กนะคะไปดูเด็กก็ crisis intervention นะคะแล้วก็ รับถามพูดคุยปรากฏว่าคุณครูโกรธมากเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊ง หลอกหนีบค่ะอาจารย์เคยได้ยินไหมคะ แก๊งหลอกหนีบเป็นแก๊งที่ดังแล้วก็โพสต์ในเน็ตนะคะ หัวหน้าแก๊งคุณครูโกรธมากเพราะว่าแก๊งหลอกหนีบเนี่ยเขา ก็คือจะหลอกผู้ชายให้ มามีเซ็กซ์ด้วยนะคะ แล้วก็ในลูกแก๊งนี้มีอีกเป็นหลายสิบสิบกว่าคนนะคะท่านชายหลายท่านยิ้มนะคะ หลอกหนีบนะคะ ครูโกรธมากนะคะแต่ปรากฏว่าพอตั้งครรภ์นี่หนีบเป็นไงคะ หนีบสำเร็จมีคนบอกว่าหนีบสำเร็จ เราฟังแล้วขำนะคะว่าเอ๊ะแสดงว่าหลอกหนีบสำเร็จแล้วทำไมมันตั้งครรภ์อย่างนี้นะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเด็กตั้งครรภ์นะคะเพื่อความไม่เท่าทันโลกนะคะแล้วคิดว่าตัวเองแน่พอแล้วนะคะและในขณะที่คุณครูก็ไม่เข้าใจค่ะอาจารย์ ตรงนี้เราต้องช่วยเหตุการณ์เฉพาะหน้าก่อนจัดการเคสนี้ให้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็อยู่ในสังคมได้แล้วเด็กก็ยังต้องการจะเรียนต่อจริงๆแล้ว เขาเจตนาที่จะตั้งครรภ์ไหมนะคะในกระบวนการที่พูดคุยบำบัดหลายครั้งนี้ไม่นะคะ ไม่แต่ว่าเนื่องจากว่าคิดว่าตัวเองแน่นะคะ พอผ่านเรียบร้อยเสร็จสรรพในช่วยหลังจากคลอดเรียบร้อยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนในต่างๆนะคะเจ้าของโรงเรียนซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยก็บอกว่า เนี่ยอยากให้ไปช่วยอย่างเลยอีกหลายเคสในโรงเรียนนะคะดิฉันก็เลยได้โอกาสค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์ทราบไหมคะมีตัวเลขนะคะ ใน OSCC ของเราเนี่ยมีเยอะเลยนะคะตัวเลขในโรงเรียนในสถาบันของท่านก็อาจจะอยู่ในจำนวนนี้ว่าเป็นช่วงอายุนี้คือตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เยอะเลยนะคะแล้วก็มีทั้งทำร้ายตัวเองเนี่ยเป็นอันดับ2ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะถ้าจะเข้าไปดิฉันยินดีค่ะ ก็อาจารย์ ขออนุญาตเข้าไปอาจารย์ก็จัดวันให้ดิฉันที่จะเข้าไปดูแลแต่อันดับแรกที่ขอดูก็คือ ให้คุณครูเข้าใจเด็กก่อนนะคะในการพูดคุยซึ่งตอนที่เด็กคลอดนะคะมันเป็นเดือนสิงหานะคะ คลอดเสร็จเรียบร้อยบ้านโสสะอาจารย์ รับไปนะคะเพราะว่าพ่อของเด็กเป็นพ่อเลี้ยง เขาไม่ยอมนะคะไม่ยอมที่จะรับเพราะรับไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงเด็กเนี่ยมาตั้งแต่2 ขวบเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆและเด็กเรียนเก่งมาก ไม่คิดว่าจะมีการผิดพลาดอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็โทษแม่นะคะแม่ต้องกินยาทางจิตเวชนะแม่ดีเพรสด้วยนะคะหลังจากที่ลูกบอกจะฆ่าตัวตายแม่ก็จะฆ่าตัวตายด้วยนะเพราะฉะนั้นแค่นี้ดู2เคสในขณะเดียวกันแม่ลูกไม่จำเป็นต้องกินยานะคะแต่ว่าเขาเข้มแข็งพอก็ไปดูบ้านอยู่บ้านพักฉุกเฉินสักช่วงนึงยังตั้งข้ออะไรเรียบร้อยแม่กินยาดีเพรสต่อไปนะครบคอร์สนะ6 เดือนนะแม่ก็ดีขึ้นแต่พ่อนี่ไม่ยอมรับคลอดเมื่อสิงหา พอกันยานะคะตอนนี้ยังไม่สามารถจะหาสื่ออะไรที่จะไปตอบกับอาจารย์ได้แต่รับปากไปก่อนอาสาไปก่อนว่าอย่างน้อยดิฉันมีสื่อในมือของอาจารย์ สุกมลวิภาวีพลกุลในตอนนั้นเรื่องเซ็กส์นะคะเซ็กส์ของอาจารย์สุกมลในวัยรุ่นเรื่องรักเรื่องใคร่ในวัยรุ่นอาจารย์ ได้กรุณาให้เป็นการสอนซึ่งให้เข้าใจว่าเพศหญิงเพศชายมีฮอร์โมนเพศที่ต่างกันเทสโทสเตอโรนเนี่ยเขาไม่มีเซ็กส์แล้วเนี่ยเขาจะไม่มีความผูกพันนะคะไม่รักใคร่ผูกพันในขณะที่ผู้หญิงมีออกซิโทซินนะคะออกซิโทซินเนี่ยจะทำให้มีความรักใคร่ผูกพันคืออยากเมื่อเป็นของใครแล้ว อยาก จะผูกมัดไว้กับตัวเองนะคะสังเกตดูนะคะ จะเป็นอย่างนี้นั้นเพราะฉะนั้นให้เข้าใจเบื้องต้นเด็กจะต้องเข้าใจว่าเด็กเข้าใจตรงนี้ได้ครูต้องเข้าใจก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนกับผู้เจ้าของโรงเรียนและผู้อำนวยการ บอกว่าขอไปทำความเข้าใจกับอาจารย์ก่อนโดยเอาเรื่องนี้เข้าไปเมื่อเดือนสิงหาพอวันที่7กันยายนมันเกิดพอดีนะคะ พัสดุอาจารย์ไปถึงโอ้ยตอบโจทย์ได้เลยค่ะเพราะว่า มันบอกได้นะคะว่านี่นะ คุณครูเนี่ยที่ฉันจะไปพูดอะไรกับครูให้เข้าใจนอกจากเรื่องเซ็กส์ของอาจารย์สุกมลแล้วนะคะซึ่งครูเข้าใจแล้วนักเรียนต้องเข้าใจไม่ใช่ครูเขานักเรียนเข้าใจอย่างเดียวแต่ครูยังไม่เข้าใจว่า เวลาถ้าเด็กมัน มีการมีเซ็กส์เกิดขึ้นแล้วมันเกิดความผูกพันเนี่ยความผูกพันนี่มันเกิดที่หัวใจของเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้ชายจะไม่ผูกพันเทสโทสเตอโรนมันต่างกันนะคะงั้น เมื่อใช้สื่อครูจะต้องเข้าใจว่าหนึ่งเซ็กส์ของอาจารย์สุกมลแล้วสอง เพื่อใครเนี่ยนะคะมันกินใจอาจารย์มาก เพื่อใครแล้วก็รักวัยใส ให้เข้าใจว่าวัยตรงนั้น อาจารย์จะบอกรักนวลสงวนตัวนะคะอย่ามีเซ็กส์เนี่ยมันไม่ได้นะคะบางรายบางกลุ่มอย่างเงี้ยโดยเฉพาะนักเรียนอาชีวะเนี่ยค่ะอาจารย์ไม่สามารถจะไปปิดกั้นเขาได้แต่จะต้องสอนให้เขารู้ให้เขาป้องกันเป็นให้เขามีเซ็กส์ที่ปลอดภัยถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีใช่ไหมคะ นี่ในส่วนของเด็กนี่ใช้อะไรนะคะเด็กก็ใช้ รักคืออะไรนะคะให้เขาเข้าใจว่าเรื่องรักเรื่องใคร่ให้เป็นนอกจากเรื่องเซ็กส์ของอาจารย์สุกมลแล้วนะคะเรื่องรักนี่คืออะไรแล้วก็ขอแค่เข้าใจนะคะเวลาเขาพูดคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเวลาผู้ใหญ่เขาพูดยังไงเนี่ยนะคะให้เขาแปลคำพูดอย่างที่อาจารย์บอกว่าพวกเธอก็ไอ้พวกแก๊งหลอกหนี นะคะ ที่เลวร้ายกว่านั้นอยากเรียนอาจารย์ประเวศและอาจารย์แม่ว่า เด็กแก๊งหลอกหนีนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่เด็กคนนี้เนี่ยจัดการชีวิตเสร็จเรียบร้อยนะคะมีคนเอาลูกไปเลี้ยงแล้วก็ เกิดการโพสต์ในเว็บไซต์อีกนะคะเป็นหน้าตาของเด็กเลยนะคะบอกว่าหลอกหนีบ <laughs> หัวหน้าแก๊งหลอกหนีบคนใหม่นะคะปรากฏว่าพอจับได้ปุ๊บ คุณครูเข้าไปในเว็บเจอปุ๊บนะคะในวันรุ่งขึ้นพาขึ้นไปที่หน้าเสาธงเลยค่ะประจานนะคะนี่คือหัวหน้าแก๊งหลอกหนีบเป็นตัวอย่างที่เลวมากนะคะคุณครูใช้ภาษาเช่นนี้กับเด็กนะคะทั้งที่ ได้ ไป พูดคุยแล้วในเบื้องต้นดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าดิฉันจะทำงานกับเด็กเนี่ยแล้วในขณะที่คุณครูเอาดิฉันเป็นเครื่องมือที่จะไปดุด่าว่ากล่าวนะคะหลังจากที่ไปตอนเช้าด่าเด็กที่หน้าเสาธงก็บ่ายก็เชิญดิฉันไปอบรมเด็กต่อดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ขอเป็นเครื่องมือให้อาจารย์ที่จะไปทำโทษเด็กไม่ใช่นักโทษค่ะขออนุญาตนะคะว่าต้องทำความเข้าใจกับอาจารย์ใหม่แล้วถึงจะไปคุยกับเด็กแล้วเด็กอย่ากรุณาอย่าเอาเด็กกลุ่มเสี่ยงมาหลอกหนีบมา10 กว่าคนให้ดิฉันมานั่งด่าดิฉันไม่ทำนะคะฉันขอ คุยเป็นแมสเลยมวลรวมว่ารักมันคืออะไรนะคะแล้วก็ขอแค่เข้าใจเวลาเขาพูดอะไรอาจารย์พูดเข้าใจอะไรเข้าไปเนี่ยหรือผู้พ่อแม่ผู้ปกครองพูดอะไรเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นให้ลูกเข้าใจว่าเขาห่วงลูกไหมนะคะเขาจะได้เข้าใจผู้ใหญ่มากขึ้นผู้ใหญ่ก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นสื่อตอนที่หลังจาก8 กันยายนเป็นต้นมาเนี่ยโรงเรียนนี้ โอเคนะคะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ถึงแม้ตัวเลขจะไม่ชัดเจนว่ามีการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์มันลดลงนะคะแต่ตัวเลขมวลรวมของ OSCC ของหาดใหญ่นะคะลดลงนะคะแล้วก็เคสในโรงเรียนที่มีเซ็กส์ก่อนวัยเรียนแล้วมีปัญหาน้อยลงแล้วก็มีที่น่ารักที่สุดก็คือแก๊งหลอกหนีบนี่แหละค่ะเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะ ทำ Happy Heart ในโรงเรียนเอกชนนั้นนะคะ Happy Heart เป็นห้องที่เขาเป็น volunteer ที่ดูแลเพื่อนๆถ้ามีปัญหาเรื่องรักเรื่องใคร่นะคะให้คุยกับแก๊งนี้ได้เขาเปลี่ยนจากที่แก๊งหลอกหนีบเป็น สวยเลือกได้นะคะแต่ปรากฏว่าแก๊งนี้สวยทั้งแก๊งนะคะปรากฏก็มีอีกกลุ่มนึงน่ะที่แบบ เราไม่สวยนะคะบอกว่าไม่สวยอย่างเราก็เลือกได้นะอีกแก๊งหนึ่งมาตั้งมาแข่งกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเวรกันอยู่เวรที่จะรับเคสเพื่อนๆนะคะ สวยเลือกได้กับไม่สวยอย่างเราก็เลือกได้มันก็มีกลุ่มหล่อกลุ่มไม่หล่อนั่นก็อยู่เวรถัดกันมานี่ก็ไม่ต้องเหนื่อยอาจารย์ก็ไม่ต้องเหนื่อยแต่ก็บอกว่าด้วยความเป็นห่วงนะลูกนะทุกวันถ้าเกิดมีเคสอะไรที่มันเกินหนักหนา ลูกต้องเล่าให้อาจารย์ฟังนะคะเราจะมาคล้ายๆ conference เล็กๆนะก็จะทำห้องได้น่าดีทีเดียวนะคะซึ่งถ้าอาจารย์สนใจจะไปดูก็ยินดีที่จะพาไปดู คงจะ สรุปด้วยว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะที่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ดิฉันและก็กลุ่มประทับใจก็คือเขา สามารถที่ปรึกษากันในกลุ่มตัวเองได้แล้วก็มีการจัดการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมปลอดภัยนะคะผู้บริหารโรงเรียนก็เห็นด้วยนะคะหัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชก็อนุญาตให้ดิฉันไปดูเคสทุกวันพุธในกรณีที่มันเหนือบ่ากว่าแรงที่โรงเรียนไปไม่ได้นะคะโรงเรียนทำไม่ได้ก็ดิฉันก็จะลงไปช่วยแต่ดิฉันไม่เต็มตัวดิฉันก็บอกว่าขอทิ้งสื่อไว้ให้ถ้าอาจารย์ต้องการคนก็ค่อยไปช่วยเมื่อฉุกเฉินเท่านั้นนะคะก็เบาแรงเยอะนะคะขอบพระคุณอาจารย์และทีมงานด้วยนะคะ